รวมดาราสาวอวบสุดมั่น ไม่ต้องผอมก็สวยได้ เรียกได้ว่าดาราในวงการบันเทิงในปัจจุบันไม่ได้ยึดกรอบต้องผอมถึงจะสวย เพราะตอนนี้เทรนสาวอวบกำลังมาแรง และแต่ละนางนั้นใส่ชุดอะไรก็สวยไปหมด วันนี้เราจะพาไปดูว่ามีสาวอวบสุดมั่นคนไหนที่ไม่ต้องผอมก็สวยได้ค่ะ อันดับที่หนึ่ง ซิลวี่ ภาวิดา ต้องยกที่หนึ่งให้กับเธอเลยค่ะ เพราะเธอนั้นแซ่บมาก แถมยังสร้างแรงบันดาลใจให้สาวๆที่มีหุ่นอวบให้มั่นใจในตนเองอีกด้วย อันดับที่สอง หวายปันธิสา เรียกได้ว่าสาวหวายนั้นเป็นนักร้องสาวสวยสุดแซ่บ แซ่บมากจริงๆ เธอคนนี้อวบแซ่บระดับ สิบ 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 ไปเลยค่ะ อันดับที่สาม แก้มวิชญานี เป็นทั้งนักร้องและนักแสดงสาวมากความสามารถ เสียงทรงพลังที่เป็นไอดอลของสาวอวบหลายๆคน เพราะเธอนั้นเป็นสาวต้นแบบที่สวยเก่งและมากความสามารถ อันดับที่สี่ คริสซี่ กฤษฎี เรียกได้ว่าสำหรับนักแสดงสาวหน้าใสคนนี้จะแต่งตัวอะไรก็สวยไปหมด แถมรอยยิ้มของเธอนั้นยิ้มทีโลกสดใสขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ อันดับที่ห้า บุ๋มปนัดดา เรื่องความแซ่บก็ต้องยกให้เธอเป็นตัวแม่อยู่แล้ว กับสาวอวบสุดแซ่บทุกยุคทุกสมัย เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ สาวๆที่เรานำมาวันนี้ล้วนมีดีทั้งความสามารถและความสวยเลยล่ะค่ะ แถมยังเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนด้วย